สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์นะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศงานปัจฉิมเรากำลังจะเดินขึ้นไปบนหอประชุมใช่ไหมคะ
เราจะจับมือน้องๆนะคะ
เราจะเดินขึ้นไปบนหอประชุมเนาะ มันเห็นหน้าเขาไหม โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะจับกล้องนี้เดินขึ้นไป เพื่อนๆนี่ใส่กล้องนะคะวิดีโอค่ะ
ดีใจจังเลย
วิดีโอค่ะ
จบแล้วนะ จบแล้ว
จบแล้วแบบปีศูนย์ใช่ไหมคะ
นน
ตอนนี้เราก็กำลังเดินจะไปจับมือน้องๆนะคะ